ยี่สิบห้าลูก แต่ว่าเหลืออยู่ คือปล่อยให้แก่จัดแล้วค่อยตักเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ก็ตักออกก็เหลือปีแรกครับ
ค่ะ อ๋อ น่าภูมิใจจังเลยเนาะ
พี่แก้วฟังนี้ ไปไปฟัง
มีต้นนี้ครับ ก็ตัดออกครับต้นใหญ่สามสิบสองลูก
ต้นใหญ่ โอ้โห
ต้นนั้นหกปีครับ
ได้จริงๆเลยแล้วเนี่ย
ครับต้นนี้ต้นเดียวคือไอ้เขาได้หกปีพอดีแต่ต้นนี้ห้าปี
แกพี่พี่พี่ผมผมถ่ายรูปก่อน
ครับทุกต้นจะมีห้าปีหมดครับ
โอ้โหนี่เตี้ยเตี้ยโอ้
ยังไม่สุก ครับ ดกมากครับ
ตายตายละ ทำไมบ้านเราก็มีเนาะ
ไม่ต้องไป
ใจเนาะศรีสะเกษอุ้ย
ดูดิ
ใครเหรอมาค้นพบ
เปลือกเปลือกจะบางมากครับ
พี่แก้ว
ก็ส่วนมากผมจะไม่ได้ดู
พี่แก้วท่านท่านประธานมาต้นนี้ พี่จอดตรงนี้ก่อนเดินมาจอดตรงนี้ก่อนเดี๋ยวผมจะไปตั้งกล้องก่อน
ทำไมโชคดีจังเลย
ไอ้พี่
ทางไหนก็ชี้โอ้
ครับต้นต้นนี้ได้เหลืออยู่ต้นนี้มันมีผลผลิตอยู่หก
ทำไมเป็นทุเรียนที่เตี้ยๆแบบนี้ดีจังเลยเราไปเห็นสวนอื่นมันสูงๆก็มีเนี่ยมันอยู่เตี้ยๆเนี่ย
สี่ไร่ครับ
สี่ไร่เองได้ทุเรียนตั้งเยอะเนาะ
สี่ไร่ครับ
โอ้ยดูมีแต่เตี้ยๆเลย
ไว้ครับ
โอ้โอ้โห
ครับ
มีการจดเป็นตารางไว้อันนี้ยังขยายปลูกปลูกไว้ข้างหลังอีก
ครับ นี่ครับไอ้มังคุดครับท่านดร
นอกจากปลูกทุเรียนแล้วก็
คะคะมังมังคุด
มีมังคุดมีอะไรเงาะลำไย
ครับมีมังคุดด้วยครับ
อ๋ออันนี้มังคุดใช่ไหมคะ
อะไรก็ว่าไป
ครับมังคุดดกนะแต่ว่ามันมันเริ่มสุก
มังคุดได้ผลหรือยังคะ
ได้ผลแล้วครับ
โอ
ดูดิครั้บมังคุด
โอ้
เง่าไปผุนครับเง่าไปผุน
นั่นที่แก้วเรื่องต้นมันกระไรนั่น
ครับ
ต้นไหน
มังคุดดกมากครับ
ต้นผัก อันนี้จะปีก่อนปีหก
ห้าปี
ห้าปีถ้า
ถ้าเป็นต้นสี่ปีนะครับต้น
ทุเรียนที่สมบูรณ์ที่สุดคือสิบปีพี่
พ่วงสองพ่วงสามซึ่งซึ่ง
ทางไหนอีกเหมือนคันฉันคัน คันมากเลยไม่รู้คันอะไรวะ
อืม
เราไปดูกันเถอะละดูขุนหารมันต้นสูง
อันนั้นมันต้นใหญ่นะ
โอ้ย คัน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 โดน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  โดนเหมือนลูกคัน
ท่านดรชิมเงาะ
เหลือเชื่อเลยเนาะ
มันปีหนาบนะสี่ปีหนา
กรอบดี
โอ้ยเงาะจะเป็นยังไงนะหรือรสชาติ
เปลือกบาง
นี่มายืนร่อง ผมจะถ่ายให้เห็น
เงาะหวานมาก เหลือเชื่อเลยอะ
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก นิวสิบแปด กันนะคะ